ค่ะ กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง FC พี่น้องทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็จะลงเป็นเด่นบนลาวพัฒนานะคะ เด่นบนลาวพัฒนา เมื่อคืนนี้ชนกันอยู่ที่ 678 เนาะค่ะพี่น้อง กะมาเลข 6 ให้เฮาอยู่นะคะ มื้อนี้ชนกันอีก สิมาบ่พี่น้อง เบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะ อากาศเย็นเย็นค่ะพี่น้อง มื้อนี้อยู่ทุ่งนามันโล่งอยู่แล้วเนาะ มีแต่ต้นไม้ เดี๋ยวไปไส ถ้าต้นไม้ใหญ่ ยางนายังอยู่ครบคงจะเย็นกว่านี้นะคะ รู้สึกว่าอ่าวที่แอดอยู่นี่ โอ้ ออกเยอะมากเลยเนาะค่ะ ออกเยอะมาก ก็เลยเฮ็ดให้แถวนี้บ่เย็นเท่าที่ควรจะเย็นเท่าเก่าเนาะค่ะ นะคะ เมื่อคืนนี้ของเฮากะเข้าวินเด่นวินกันเข้าที่ 66 นะคะ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ น้องต้าก็เข้าที่ตัวกลับ 0220 เนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ระดับหนึ่งนะคะ แม้แต่ว่าตัวเจาะของเราเจาะไม่ได้ที่ 66 แต่ว่าเด่นก็วินกันเข้าที่ 66 อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ เด่นวินกันกอดข้อกันมาเลย พี่น้องเบิ่งคลิปให้จบเด้อค่ะ แอดสิเอาลงเทิงเด่นบนเด่นล่างลงในคลิปนี้เลยนะคะ เมื่อวานนี้ FC พิมพ์ถามแอดว่าถ้าแอดไปปลูกข่าแล้วแอดสิเซาให้หวยลาวบ่ว่าซั่น แอดเซาบ่ได้ดอก มันเข้าเส้นเลือดแล้วพี่น้อง มันมักแล้วนะคะ มันฝังเข้าไปในเส้นเลือดคักแล้วเนาะค่ะ คือสิเซาบ่ได้ดอก ซอมเบิ่งเจ้าของแล้วนะคะ เพราะว่าขึ้นเบิ่งรถตกสร้างก็สิเอาลงนำเนาะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแม่นปลูกข่าก็สิเอาไปนำ เว้าเรื่องสูตรคำนวณนะคะ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ ขอให้สูตรเฮาเดินต่อ พี่น้องบ่ถิ่มแอด แอดก็บ่ไปไสนะคะ เอาไปเบิ่งคำเตือนกันก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง ไม่มีเจตนาหลอกลวง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อวานนี้สามนอยมัดรวมของเฮาเข้าไปที่ 0550 แล้วก็ 56 FC พี่น้องผู้ติดตามนี่ได้กันรัวๆเลยเมื่อวานเนาะค่ะ เบิ่งแล้วเนาะ อ่านแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เว้าไปแล้วก็ลืมเด้บัดนี้ อ่านบ่อ่านเนาะค่ะ สำหรับอันนี้ก็คือแอดสิเอาสามนอยเหน็บลงให้นำก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เอาใส่หัวคลิปเนาะค่ะ สำหรับเมื่อวานเข้าอยู่ที่ 56 กับ 5005 แอดจะบ่เอาข้อมูลเก่าลงเนาะค่ะ เพราะว่ามันผิดเพิ่นหลายคักเลยว่าซั่น เห็นช่องใหญ่ๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ ไปเบิ่งเลขติดบนล่าง มื้อนี้เฮาได้ 517 ค่ะพี่น้องนะคะ 517 คือสูตรนี้ เมื่อวานได้ 062 มาครบสามรอบเลยนะคะ เห็นปะค่ะพี่น้อง มาครบสามรอบนะคะ ที่ 062 บ่ค่ะ น้อยแรกมา 0 บนล่าง น้อยสองมา 6 น้อยสามมา 2 อีกนะคะ มื้อนี้ได้ 517 นะคะ แคปเอาของน้องต้านะคะ ของน้องต้าวันนี้วางเด่นที่ 0 กับ 9 04 07 03 94 97 93 สามตัวหางเดียวก็คือ 209 เนาะค่ะ 209 ไปเบิ่งของแอดนะคะ มื้อนี้แอดจับ 8 กับ 1 นะคะ 8 กับ 1 80 87 10 17 สามตัวหางเดียวก็คือ 185 มื้อนี้แอดฝันว่าแอดจับปูนา จับลงไปตัวน้อยๆ พอถืกมือแล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆ ปูก็คือ 8 58 บ่พี่น้อง 8558 หรือสิเป็นจับ หรือสิเป็น 7 ค่อนข้างเป็น 7 ดูเด้ บ่เป็น 5 ปานใด แต่ก็เคยมี ถ้าฝันแม่นมื้อนี้น่าจะเป็น 78 หลายกว่า 58 นะคะ ถ้ามันมาเด้นี่ ถ้าฝันเฮายังเข้าคือเก่าเนาะ รู้สึกว่าบ่เข้าโดนแล้วเด้ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ แคปเอาเด้อนะคะ สามนอยวันนี้นะคะ อันนี้แอดจะเอาสามนอยออกบัดนี้ ไปสู่แนวทางเด่นบนลาวพัฒนา ใบของแอดอยู่ไสบุ อันนี้ใบอันลาวเนาะค่ะ ที่มันเข้าเมื่อคืนเนาะ แนวทางเมื่อคืนนี่ นี่ค่ะพี่น้อง ของน้องต้าเข้าเป็นตัวกลับนะคะ แอดจะเป็นขนเข้าเฮียนไปนำบัดขอใหญ่แล้วบ่นะคะ นำแฟ้มใหญ่แล้ว เว้าผิด ขอใหญ่ว่าซั่น ไปดูที่เด่นล่างก่อนนะคะ เด่นล่างสาม เด่นบนล่างหรือล่างนี่ เดี๋ยวเด้อ เด่นบนล่างสามสูตรพี่น้องแคปเอานะคะ แคปเอา เดี๋ยวแอดเอาแนวทับก่อน แคปเอาไว้ เมื่อคืนเฮาวางอยู่ที่ 206 พี่น้องมาหมดเลย 206 นี่ มาทั้งบนทั้งล่างเลย 20 นี่กอดกันออกล่าง มื้อนั้นแอดวาง 317 7 ไปบนไปล่าง มื้อนั้นวาง 222 ล่าง เดินดีอยู่เด้อค่ะ มื้อนั้นแอดวาง 539 5673 เห็นบ่ค่ะ มื้อนั้นแอดวาง 428 มา 4787 อะ มาบนล่างอีหลีเด้อค่ะ มื้อนี้ เอ้ย แอดกำมันว่าต้องเห็นละค่ะ อยู่ในสามตัวนี้ เอาแคปเอาค่ะ เด่นบนล่างพี่น้องนะคะ เด่นบนล่างสูตรที่ 1 เนาะ พี่น้องแคปเอาไป ไปดูเด่นบนล่างสูตรที่ 2 ที่เดิน สำหรับหมู่บ่เห็นก็คือหลุดนะคะ เอาออกเลย เด่นบนล่างสูตรนี้เมื่อคืนนี้ได้ 390 เข้าที่เลข 0 มื้อนี้ 067 สิมาบ่ ชนกันบ่ค่ะ พี่น้อง ชนกันที่เลข 7 พี่น้องแคปเอาก่อนเนาะค่ะ แคปเอาก่อน สูตรที่สามนะคะ โอ้ย ลมแฮงพี่น้อง เดี๋ยว สอดเข้าไปก่อน หาแนวล็อกก่อน นั่งอยู่หม่องท่ามุมเปิดพร้อมเด้ ลมมันจมมาท่านี้เลยค่ะ สมพอมันไปทั้งยวงล่ะค่ะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวแอดจะยกกล้องให้เด้อค่ะ เดี๋ยวจะยกกล้องให้พี่น้องแคป เธอเห็นแล้วเด้เนาะ สามสูตรเลย ชนที่เลข 7 สองสูตร 3 สองสูตร แล้วก็ 0 สองสูตรนะคะ 3 0 นี่อย่างละสอง 7 กับ 2 คือกันล่ะพี่น้องเนาะค่ะ 7 กับ 2 เอา อันใดสิมาเนาะนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปเอาที่เด่นบนล่างก่อน ชน 7 แล้วสองสูตร จำ 7 ไว้นะคะพี่น้อง เก้ามีตัวหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรเด่นบนล่างนะคะ แอดสิพยายามสิเอาเลขเด่นลงอันเดียว ชุดต่อไปที่เหลือให้มันเป็นชุดใบเต็มกันแล้วกัน หมู่ปักหลักหลุดเบิดแล้วพี่น้อง ซึ่งแอดกะบ่มีเวลาเข้าไป มันหลุดง่ายนะคะ หลุดง่ายมาก เอาเด่นล่าง เด่นล่างสองสูตรนี้ก่อนเนาะค่ะ เด่นล่างสูตรนี้ เข้าที่เลข 2 เมื่อคืนนะคะ เข้าที่เลข 2 เอาพี่น้องแคปเอานะคะ เด่นล่างเด้อค่ะ บนไม่เกี่ยว สูตรนี้ก็เข้าที่เลข 2 บัดนี้มื้อนี้ชนกันบ่ มันชนกับสามสูตร ว่างหันที่เลข 3 เด้อค่ะพี่น้อง สูตรนี้ก็เลย ว่างหันมีเลข 3 อยู่สองสูตรนะคะ ตอนนี้เด่นล่างกับ ว่างหันมันเป็นชุดบนล่าง มีเลข 3 อยู่สองสูตร อันนี้ก็ได้เลข 3 มาอีก ได้เลข 0 มาอีกเนาะค่ะ ได้เลข 7 7 2 สามสูตรตะกี้น่ะ มี 7 อยู่สองสูตร เอาอย่างละสามแล้วคือ 7 กับ 3 นะคะ อันนี้เด่นล่างนะคะ อันนั้นเด่นบนล่าง มาบ่พี่น้อง อันนี้เด่นบนที่เดินยาวๆ สูตรเก่าเนาะค่ะ พี่น้องเบิ่งสถิติก่อนนะคะ สถิติสูตรนี้แอดบ่กล้าเอาถิ่ม ย้านพี่น้องบ่เห็น ย้านพี่น้องจื่อบ่ได้ ย้านพี่น้องบ่ตาม เดินดีมากนะคะ สองหน้าแล้วเพิ่งจะหลุดไปหนึ่งนะคะ มื้อคืนนี่ก็เข้าอยู่ที่เลข 6 มื้อนี้ได้ 927 พี่น้อง เด่นบน สูตรเก่า อันนี้สูตรเก่าเด้อค่ะ พี่น้องเบิ่งแทนใบเต็มแสดงว่าเดินดี เฮาบ่แก้ไขตัวเลขอยู่แล้ว ชัดเจนที่แนวทาง เข้าคือเข้า หลุดคือหลุดนะคะ ทุกข้อมูลที่เฮาเอาลงคือความจริงทุกตัวค่ะ ไปดูเด่นบนสี่สูตร ชนกันคักๆ อีกคือกันงวดนี้นะคะ เด่นบนงวดที่แล้วได้ 164 ที่สูตรนี้มาเลข 6 งวดนี้ได้ 497 สูตรที่สองได้ 7 กับ 6 มาเลข 6 งวดนี้ได้ 0 กับ 9 ชนแล้วที่เลข 9 นะคะ สองสูตร ไปดูสูตรที่ 3 นะคะ งวดเมื่อคืนนี้ได้ 768 มื้อนี้ได้ 879 นะคะ 879 ชนกันที่เลข 9 นะคะพี่น้อง ชนกันที่เลข 9 ที่นี่นะคะ เด่นบนสี่สูตรนี้นะคะ สี่สูตรนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โทษค่ะพี่น้อง แอดฟ้าวนำลมนะคะ ลมมันจะคุบงานไป มันจะพัดไป โอ้ย มันจะคุบงานไปว่าซั่นนะคะ สี่สูตรนี้ที่เด่นบนบัดนี้ เดี๋ยวได้แอดหาแนวทับก่อนเนาะค่ะ โอ้ย อยากให้พี่น้องเบิ่งงามๆ จบๆ แหม ไปฟ้าวมาเถาะลมเอ้ย เดี๋ยวเด้อ ต้องทับหัวไว้ บ่เห็นกะเบิ่งหน่อยๆ เอาเนาะค่ะ แอดจะยืนขึ้นแล้วยกกล้องให้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ พอเห็นหัวข้อบ่ค่ะ นะคะ ชนกันที่เลข 9 ทั้งสี่สูตรนะคะพี่น้อง ชนกันอยู่ที่เลข 9 ทั้งสี่สูตรเลยนะคะ เอาแคปเอาสามสูตรนี้ก่อน เดี๋ยวจะเอาสูตรหนึ่งลงปะหน้าให้เนาะ สูตรนี้ได้ 497 09 879 แคปเอาค่ะ แคปไป แอดเอาออกบ่ได้ มันปลิวเนาะค่ะ มันปลิวพี่น้อง เอาอันใบที่มันเห็นเด่นบนก็มีอยู่ ใบนี้สูตรเก่าเอาไว้สุดท้ายหมู่ ลมแฮงขนาดเลยค่ะ ก็ยังมี 927 927 มื้อนี้จะบนจะล่างต้องมีให้เห็นล่ะค่ะพี่น้อง มื้ออื่นนี่ คันสูตรเฮาบ่หลุด คันหลุด หลุดเยอะมากเลยนะคะ 927 แคปเอาค่ะ เด่นบนชนที่เลข 9 เม็ดเดียว ถามว่า 97 92 มาได้บ่ มาได้ เพราะว่ามันไปชนกับสูตรเด่นบนล่างพร้อม มีสิทธิ์มาได้เลยพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้หลายนาทีแล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ